ตอนนี้งานเริ่มแล้วนะครับผมตอนนี้5 ทุ่มนะครับ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่ม เขาเริ่ม นะครับ เริ่มพิธีกรแล้วก็เริ่มแบบเริ่มเปิดงานแล้วนะผม แต่เราขออนุญาตไม่ไปว่าเราขอจองที่ตรงนี้นะครับว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปนู่นอย่างเงี้ยเกิดแบบมีใคร มาตรงนี้ซะเงี้ยเดี๋ยวเราก็ อดได้นะครับ อดได้ภาพสวยๆนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าฝีมือจะถึงไหมนะครับผมก็คือแบบ นะขออยู่ตรงนี้ดูไกลดีกว่านะ เราขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราซูมมาจากตรงนี้ <laughs> ฟังเสียงแล้วกันนะครับตอนนี้คนเริ่มมาเยอะนะฮะ คนเริ่มมาแล้วแต่เขาจะไปกองจะไม่ใช่ไปกองสิเขาจะไปตรงฝั่งนู้นมากกว่าเขาจะไปดูแบบน่ะ รู้สึกจะมีดนตรีด้วยนะฮะ รู้สึกแล้วก็ตอนนี้นะฮะโทรทัศน์เขาก็แบบพวกนักร้องอะไรเงี้ยก็แบบเริ่มมาร้องเพลงกันละ นะฮะ ทุกปีครับผมเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะญี่ปุ่นก็แบบพอถึงวันที่3เงี้ย ก็จะมีแบบรายการทีวีเขาจะแบบนักร้องอะไรเงี้ยนักแสดงก็จะมาร้องเพลงกันเนี่ยร้องแบบร้องเพลงข้ามปีอะไรเงี้ยครับ นะอดใจรออีก1 ชั่วโมงผมเดี๋ยวเจอกันแน่ปีใหม่ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บภาพแทนนี้กันนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนู่นๆนะแต่คงไม่เห็นชัดนะว่าอยู่ไกลนะ ให้เห็นแค่เห็นแวบๆก็แล้วกัน นู่นนะครับ นู่นเวทีฝั่งนู้น นะครับเห็นเวลาว่าไง23 นาที 23:07 นะครับ นั่นก็เป็นคนนะครับคนก็เริ่มมากันเยอะแล้ว นะฮะ จริงๆแล้วตรงนั้นนี่เป็นถนนนะครับแต่คือเขาปิดถนนละ ปิดให้คนมาดูงานนะครับ มาเที่ยว ตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยมาแล้วในเดินไปนู้นแล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวเราขออยู่ตรงนี้ดีกว่าขออยู่เก็บภาพตรงนี้เอา โอเคนะ อีกชั่วโมงครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะครับก็ ปีใหม่แล้วนะครับผม ผ่านไป19 นาทีนะครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ2013นะผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ก็เขาก็จุดพลุเรียบร้อยนะครับผมก็เว้ยนะครับสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราก็นะ เขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับแต่ สำหรับผม กลับไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถไฟที่เรานั่งมาเนี่ยเขามีถึงแค่5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าแล้วเราไม่มีรถไฟกลับนะเราก็ต้องหาเที่ยวแถวนี้ครับจนถึงเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปกลับตอนเช้านะผมก็ไม่เป็นไรครับ ชิวๆครับผมเราก็หาเดิน แถวนี้นะหาถ่ายรูปไปแถวนี้สวยแล้วไม่เป็นไรเราถ่ายรูปถึงเช้าได้ นะ โอเคครับผมนะก็ นะครับปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็คิดถึงใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ เจอในสิ่งดีๆนะครับสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็นะครับเอาทิ้งไว้ปีเก่าซะ เริ่มต้นใหม่กับปีใหม่นะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่แบบ เบื่อเซ็งกับชีวิตนะครับผม ลองดูครับหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะครับแบบผมเนี้ย นะหาเที่ยว นะครับ แบบ ลองแบบ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองเงี้ย ผมว่าแบบ ลองดูไม่เสียหายนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับลองดูครับผม โอเคนะเดี๋ยว ผมก็คงต้องหาวนแถวนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรา กลับตอนเช้านะครับขอนอนตอนวันสักพักก็เดี๋ยวตอนเย็น เรา ออกเที่ยวต่อดีกว่าถ้ามีแรงนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับผม โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับผมภาษาญี่ปุ่นนะครับ อาเกมาเซโอเมเดโตโกไซมาเซ นะครับก็แปลว่าสวัสดีปีใหม่อย่างเงี้ยครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ